มาครับผมวันนี้พบกับครัวหลวงกุ๊กอีกแล้วครับผม กับแกงไตปลาครับผม หม้อเติบหลาวันนี้ มามามากินข้าวกันว่าพี่น้องเออว่านเจี๊ยบลาว ข้าวร้อนร้อนหรือน้ำจีน ร้อยจังหู้แหน่มือนี้ครับผม ว่านเจี๊ยบลาวครับ เอาเครื่องในปลามาต้มก่อนครับผม ต้มให้เดือดเลยครับผมเดี๋ยวไปกรองกัน ต้มพุงปลาเสร็จแล้วมากรองกันนะครับผม กรองเอาแต่น้ำ
พี่รวม ตกลงไม่ได้
พุงปลาเดือดเลยครับผมเติมน้ำไปอีก อืม ใส่เครื่องแกงกันเลยนะครับผม
คือมาผีที่ปัดเลยไม่
เครื่องแกงขีดต้องใส่หมดเลย
คิดว่าส่งที่
ตามด้วยกะปิครับผม
เสียงอุ้ยอะไร อะไรนะ
เดี๋ยวคนให้เข้ากันครับผม เนี่ยกันชาติมาใช้ตรงนี้แล้วกันไอ้ตีล้างจานนี่
แต่นั้นเลยเมื่อวานแล้ววันเล็กกัน
<laughs> ใจบางมากเขานะสว่าน
วันเล็กกันตรงนั้นเล็กตรงการยาวก็ตรงนั้นเลยตัดทีเดียว
ลืม สื่อพุกสื่อนอดสื่อพุกมันนอดช่องนิ้วพอไหม ครับผมคนเครื่องแกงให้เข้ากันเลยครับผม ใช้พุงปลาช่องขวดวันนี้
อืม เครื่องแกงก็สองขีด
เครื่องแกงก็ช่องขีดกว่ากว่า
อืมอืม
รสจัดจ้านแน่นอนวันนี้พี่น้องเออ ใส่ผักมาเลยครับผมจะเป็นผักรวม
เหียเลยบ้างเลย
ผักรวมไปเลยครับผมมีอะไรใส่กันไปเลยฟิน มอเติบลาววันนี้ กินหอมเลยครับผม รอเดือดนะครับ ปรุงกักครักเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อไม่อยากรับ
กันครับผมน้ำปลา เพิ่มความหอม
ต้องนัวเพิ่มความ
ตามด้วยผงนัว เพิ่มความอร่อยครับผม น้ำตาลครับผมตัดเลี่ยนนิดนึง ใส่ส้มแขกตัดเลี่ยนครับผม ใส่ปลาครับผมจะเป็นปลาทูนึ่งนะครับผม ตบท้ายด้วยเบกกรูดหอมครับผมมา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 กินข้าวกันครับผมฟินลาวมือนี้ มาครับรอยจากอู้ลาวเด้